เจริญธรรมสำนึกดีมีใจได้ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อพิมพ์ใจชื่อเล่นชื่อพิมพ์นะคะ เป็นจิตอาสาอยู่สวนป่านาบุญเจ็ดปัจจุบันอายุ
ค่ะ
หกสิบหก ปีค่ะ คือแรกๆก็ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะกินเนื้อทานเนื้อสัตว์ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วย กิเลส เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง เต็มไปด้วยจิตใจที่ เพ่งโทษคนนั้นคนนี้ อัตตาจัดทุกอย่างเลยค่ะเนาะ มาเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมเมื่อปีห้าหกค่ะ ความรู้สึกต่างๆค่ะเปลี่ยนไปนะคะ ไปเข้าค่ายพระไตรปิฎกที่ มุกดาหารที่ดอนตาลค่ะ ก็เริ่มจิตใจก็เริ่มน้อมน้าว มาใช้ ยาเก้าเม็ด ค่ะ คือมีโรคประจำตัวค่ะ ภูมิแพ้วุ้นในตาเสื่อมต้อกระจก ทีนี้เรามา ใช้ยาเก้าเม็ดทุกอย่างเลยค่ะ อาการโรคต่างๆนะคะ ดีขึ้น ปัจจุบันภูมิแพ้ก็หายค่ะ
ทีนี้
การเปลี่ยนแปลงทั้ง ด้านร่างกายและจิตใจ ที่ใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็อยู่แบบพึ่งตนอยู่แบบพอเพียงปลูกผักนะคะ ปลูกทุกอย่างเลยพื้นผืนดินทั้งหมดนี้หนึ่งไร่ค่ะ ก็จะปลูกทานเองค่ะ ก็มีบวบมีฟักแฟงแตงกวา มีมีทุกอย่างเลยค่ะ มีฟักทอง ค่ะ โดยเฉพาะผักชายา ก็ปลูกกล้วยประมาณห้าสิบต้น ก็ใช้ปลีกล้วยใช้หยวกกล้วยค่ะ ก็จะใช้แบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอยู่แบบสุขสบายเบากายมีกำลังนะคะ อยู่เป็นอยู่แบบผาสุกค่ะ